สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน และก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยครูแป้งก็ได้รับหน้าที่เป็นคุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นอนุบาล 3 เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อวานนี้เรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูเอ เด็กๆได้ทบทวนและส่งการบ้านครูกันหรือยังคะ วันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาเริ่มเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ คุณครูจะใช้หนังสือเรียนวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเล่มนี้ค่ะ วิชาภาษาอังกฤษในเล่มที่เป็นเล่มการอ่านนะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูก็มีเรื่องนะคะที่จะมาสอนเด็กๆเป็นเรื่องแรกเลย ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องมาทบทวนกันก่อนค่ะว่าภาษาอังกฤษนั้นมีทั้งหมดกี่ตัว เด็กๆลองนึกสิคะว่ามีกี่ตัว เราเรียนกันไปแล้ว มีทั้งหมด 26 ตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะว่ามีตัวอะไรบ้าง เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เป็นหนังสืออ่านภาษาอังกฤษนะคะ เปิดไปหน้าที่ 1 เลย หน้าที่ 1 นะคะก็จะเป็นคำตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า alphabet ค่ะ เราจะเรียกว่า alphabet นะคะ ซึ่งแปลว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษนั่นแหละค่ะ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ คำแรกเด็กๆอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z เด็กๆบางคนนะคะ อาจจะเคยได้ยินตัว Z นี้นะคะ เราจะอ่านอีกอย่างหนึ่งว่าตัว Z ก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเรียกกันว่าตัว Z ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ให้การบ้านเด็กๆนะคะ ไปฝึกอ่านทบทวนตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมด 26 ตัวพร้อมกับมีการบ้านนะคะ เด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เป็นแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ เล่มนี้นะคะ คุณครูจะให้การบ้านอะไร เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 3 เลยค่ะ จะเป็นแบบฝึกหัด เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยมีทั้งตัวที่เป็นตัวใหญ่และก็เป็นตัวเล็ก เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆบางคนอาจจะยังจำไม่ได้ใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษนั้นจะมีทั้งหมดที่การเขียนนะคะจะมี 2 แบบคือเป็นตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์เล็ก ซึ่งเราเรียนกันมาในชั้นอนุบาล 2 แล้วนะคะ วันนี้คุณครูแป้งจะทบทวนเด็กๆ ให้เด็กๆฝึกหัดเขียนทั้งตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ ดูนะคะ ข้อที่ 1 คุณครูทำเด็กๆทำตามคุณครูเลยนะคะ ดูข้อที่ 1 ค่ะ A อันนี้คือ A ตัวพิมพ์ใหญ่ A ตัวนี้คือ A ตัวพิมพ์เล็กใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 2 ค่ะ อันนี้คือตัว B ออกเสียง B นะคะ อันนี้คือ B พิมพ์ใหญ่ ต่อไปตัวนี้ต้องเป็นตัว B พิมพ์อะไรคะ B พิมพ์เล็กค่ะ B พิมพ์เล็กเขียนยังไงเด็กๆดูคุณครูนะคะ เวลาเขียน B ลากลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็โค้งลงมา อันนี้เราเรียกว่า B พิมพ์เล็กค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ต่อจาก B ต้องเป็นตัวอะไรคะเด็กๆ ตัว C อ้าวตัว C ตัว C อะไรหายไปคะ C พิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องเขียนตัว C พิมพ์ใหญ่แบบนี้ ถูกต้องไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 ตัวอะไรคะ ตัว D ตัว D เขามีมาให้เราแล้วทั้งตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็ก ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะเด็กๆดู อันนี้คือตัวพิมพ์ใหญ่คือตัว E ตัว E ตัวพิมพ์เล็กคือเขียนยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ้าวตัวพิมพ์เล็กจะเขียนแบบนี้ค่ะ ลากตรงมาแบบนี้โค้งขึ้นไปแล้วก็เป็นตะขอลงมา อันนี้คือตัว E พิมพ์เล็กค่ะ ต่อไปค่ะข้อสุดท้ายค่ะ คือข้อ 6 เขามีตัวอะไรมาให้เราคะ ตัว F พิมพ์เล็กใช่ไหมคะ เด็กๆต้องเขียนตัว F พิมพ์ใหญ่เขียนยังไง ลากลงมาแบบนี้ เฉียงมาทางนี้จากซ้ายไปขวา แล้วก็จากซ้ายไปขวา2เส้นค่ะ คล้ายๆกับตัวอะไรเลย คล้ายๆกับตัว E เลยใช่ไหมคะ การบ้านไม่ได้มี 6 ข้อนะคะ เด็กๆ เด็กๆลองดูในตัวอย่างนะคะ คุณครูให้การบ้านไปหน้าที่ 3 เนี่ยจะมีทั้งหมด 26 ข้อเท่ากับ 21 ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆไปทำมาทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วส่งในไลน์กลุ่มให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ เด็กๆบางคนอาจจะนึกไม่ออกเอ๊ะเขียนยังไง เรามาดูเล่มนี้ค่ะ ในเล่มที่คุณครูให้เด็กๆอ่านนะคะ จะมีภาษาอังกฤษทั้งตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่ เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถเอาเล่มนี้ดูเป็นตัวอย่างในการทำการบ้านได้นะคะวันนี้นะคะคุณครูก็ให้การบ้านเด็กๆไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันศุกร์เราจะเจอกันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยววันศุกร์นี้คุณครูจะสอนร้องเพลง ABC ด้วย เด็กๆต้องตั้งใจทำการบ้านนะคะ แล้วเจอกันวันศุกร์ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ